สวัสดีครับทุกคนยินดีต้อนรับเข้าสู่เกม Roblox Map Grow A Garden กันอีกแล้วนะครับทุกคนหลังจากวันเสาร์ที่ผ่านมาที่มีการอัปเดตกิจกรรมใหม่นะทุกคนกิจกรรม Fairy ซึ่งหลักๆแล้วคือวันเสาร์ที่ผ่านมาพี่ไม่ได้ทำการ live stream ต้องขออภัยน้องๆด้วยนะเพราะพี่ติดธุระส่วนตัวเป็นพิเศษนะก็เดี๋ยวเราจะมาสรุปอัปเดตกันดีกว่าว่าอัปเดตนี้อีเวนต์นี้มีอะไรกันมาบ้างนะทุกคนอันดับแรกก็จะมีตรงนี้เลยทุกคนนี่ตรงนี้เลย seed ตรงนี้นะทุกคนที่นี้จะมีเพิ่มมานิดหน่อยนะจะมีอะไรเปลี่ยนแปลงนิดหน่อยไอ้ตรงหน้าแรกนี่คือจะไม่มีอะไรเปลี่ยนแปลงนะไอ้ที่เปลี่ยนแปลงคือจะตรงนี้นี่ตรงนี้จะมีอันระดับที่2ขึ้นมาแล้วระดับที่2ตรงนี้ก็คือจะต้องใช้อาหารในการทำนะทุกคนแล้ว cooking ตรงอาหารตรงนี้อันนี้เลยเวลาเราทำอาหารปุ๊บอะในเครื่องทำอาหารที่เราได้จากachievement ใช่ไหมทุกคนเวลา guidebook ในกิจกรรมที่แล้วอะเนี่ยไอ้พวกเนี้ยไอ้พวกเนี้ยพวกเนี้ยพวกเนี้ยไอ้ป่ะเนี่ยไอ้เนี่ยที่เราทำมาเนี่ยสามารถเอามาให้เขากินได้นะแต่ละระดับแต่ละขั้นก็จะได้แต้มไม่เท่ากันนะคือซึ่งเวลาจะปลดเป็นเลเวลไปเรื่อยๆอย่างเงี้ยก็จะได้เป็น เรียกอะไรเป็นหลายๆเลเวลปลดล็อกเป็น seed พิเศษนะทุกคนเดี๋ยวเราลองให้เขาไปก่อนดีกว่าเพราะพี่ทำมาดูอยู่นะอันนี้ได้มา4แต้มแต่ว่ามันจะมีข้อเสียอยู่นิดนึงก็คือเราจะไม่สามารถใส่ได้เรื่อยๆนะน้องๆถ้าเราอยากรู้ว่าแต้มเรามีเท่าไหร่ให้เราถืออาหารไว้แล้วเขาจะบอกว่าเราอยู่ที่เลเวล1 4แต้มนะแนะนำให้เอาระดับที่สูงๆแล้วให้เข้าไปมันจะได้ขึ้นเยอะใส่ 2-3 ครั้งก็จะได้และเป็นเลเวล1พอเป็นเลเวล1ปุ๊บมันจะปลดล็อกแล้วได้ shop ไปตรงนู้นนะทุกคนเนาะเนี่ยเห็นปะแต่ว่าเราอย่างที่บอกเราจะใส่ไม่ได้ตลอดเราจะต้องรอ cooldown 1วันนะแล้วแต่เหมือนกันนะว่ามันจะได้เท่าไหร่นะไม่อันนี้พี่ไม่ทราบนะส่วนตัวว่าไม่รู้ว่าจะต้องรอนานเท่าไหร่นะแต่ละคนเหมือนกันหรือเปล่าไม่มั่นใจนะซึ่งพอเวลาเขาได้เป็นเลเวล1แล้วเนี่ยตรงนี้มันจะปลดล็อกแล้วมันจะมี seed พิเศษ 4-5 seed ตรงนี้อีกฝั่งเนี้ยช่องนี้มาให้เราสามารถซื้อได้นะทุกคนก็ลอง craft ของตุนกันไว้นะทุกคนนะอันนี้เป็นส่วนที่1นะทุกคนส่วนที่2ก็คือตรงนี้เลยทุกคนนี่ปีนนี่ตรงนี้เลยนี่ ซึ่งตรงนี้นะมันจะเป็น Garden Ascension นะทุกคนเป็นการอัปเกรด Rebirth นี่เดี๋ยวให้ต้องน้องดูนะอันนี้เขาจะเป็นการ Rebirth เนี่ย I want Ascension เนี่ยแต่ถ้าเกิดเรามีแต้มเราสามารถ Ascension ได้เนี่ยเราจะบอกเลยถ้าเราจะ Ascension ตรงนี้คุณแน่ใจใช่ไหมว่าคุณต้องการ Ascension เป็นการ Rebirth ไงทุกคนซึ่งแนะนำนะทุกคนนะสมมติเขาบอกว่าใช้เนี่ย1 trillion หรือ1ล้านล้านอันนี้พี่ไม่มั่นใจนะแนะนำอย่าเอาถ้าเกิดใครไม่อยากจะละลายเงินนะทุกคนก็เอาไปถ่ายไว้ไอดีอื่นก่อนแล้วก็เอามาแค่ที่มันพอใช้นะไม่งั้นเดี๋ยวมันจะหายหมดเลยนะทุกคนคราวนี้มีข้อแนะนำนะเขาเตือนไว้เลยนะถ้าบอกว่าจะต้องถ้าเราจะอัปเกรดตรงนี้เราจะเสียเงินทั้งหมดในตัวเรานะทุกคนก็ถ้าอยากได้ก็ confirm ไปนะแต่ใครยังไม่อัพก็เอาไว้ก่อนนะทุกคนพออัพแล้วปุ๊บเราก็จะได้เหรียญจากตรงนี้ด้วยนะซึ่งเหรียญตรงนี้สามารถเอามาซื้อของตรงนี้ได้นะทุกคนกดอันบรรทัดที่3เห็นปะตรงนี้เลยทุกคนเห็นปะถ้าเราเก็บเหรียญครบ50แต้มเราจะสามารถเปิด save ฟาร์มของเราได้อีก1 save ซึ่งตอนนี้เรามี save ที่1กับ save ที่2ที่ใช้เหรียญ shackle ในการอัพใช่ไหมทุกคน อันนี้ save ที่ 3 คือเราจะต้องเก็บให้ได้ 50 เหรียญ ซึ่งเหรียญก็เป็นการ rebirth ตรงนี้ แล้วก็ไปเก็บจาก garden coin ตรง shop ตะกี้นะทุกคนนะน่าจะมี 2 ที่ถ้าจำไม่ผิดถ้าพูดผิดขออภัยนะทุกคน ก็ 50 เหรียญอย่างที่บอกเอามาแลกตรงนี้นะ1 ID สามารถอัพเป็น slot save garden ที่ 3 ได้อีก 1 อันนะทุกคนอันนี้เลยนะดีมากๆเลย ส่วนอันที่ 2 ถัดไปใช้ในการ 20 เหรียญซึ่งปลดล็อก 1 อันนะทุกคนในการวางไข่ได้ 1 ฟองเลยนะปลดล็อก 1 อันนะทุกคนคูณ 5 stack เห็นปะเขาบอกคูณ 5 stack เลยนะ ซึ่ง 1 ฟาร์มสามารถอัพได้ 5 ครั้งนะ คือรอบนี้เขาจะเป็นการเขา เจนเดลเขาจะทำการอัปเกรดในส่วนของฟาร์มของเราให้มีความสามารถมากขึ้นไงทุกคนนะ อันดับที่ 3 ก็คือเป็น Pet Inventory อัพ 1 ครั้ง สามารถใส่สัตว์ในเก็บสัตว์ของเราได้อีก 10 ตัวเลยนะ ทุกคน 10 ช่องเลยนะ ซึ่ง 1 ID ก็จะอัพได้ 5 ครั้งก็เป็น 50 ช่องเลยนะ อันนี้ดีมากเลยนะทุกคนอันนี้ดีดีดีแล้วก็อันที่ 4 ก็คือ cosmetic อันนี้ก็คือไอ้พวกนี้แหละทุกคนพวกเฟอร์นิเจอร์นี่แหละ ถ้าใครอยากเก็บเฟอร์นิเจอร์เพิ่มก็เอามาแลกได้แค่ 10 แต้มเท่านั้นเองนะ10 เหรียญเท่านั้นเองนะ เหมือนเดิม 1 ID อัพได้ 5 ครั้งก็ 50 ช่องนะทุกคน อันสุดท้ายเลยนะเป็นPlant Inventory ก็คือกระเป๋าเก็บผลไม้ของเรานั่นเอง อัพ 1 ครั้งจะมีเพิ่มมาอีก 10 ช่อง ก็ 1 ID อัพได้ 5 ช่องเหมือนกันนะทุกคน อันนี้เป็นส่วนย่อยๆ จากส่วนแรกนะทุกคนไป เดี๋ยวเราไปดูกิจกรรมอันด้านที่ 2 กันดีกว่านะทุกคนกิจกรรมที่ 2 เดี๋ยวพี่จะพา warp ไปเลยดีกว่า ตรงที่ 2 ตรงนี้จะมีตรงนี้นี่ ตรงที่อื่นไม่มีนะทุกคนตรงไข่ตรงนี้ก็ไม่มีเดี๋ยวเราจะให้ดูไข่ตรงนี้เหมือนเดิมเหมือนปะนี่เหมือนเดิมทุกอย่างเลยเห็นว่าทุกคนตรงนี้เหมือนเดิมหมดเลย แล้วก็ตรงร้านเกียร์ก็ไม่มีอะไรมาเพิ่มนะน้องๆมีจะเหมือนเดิมทุกอย่างเลยนี่นี่เห็นปะ เหมือนเดิมไม่มีอะไรทุกอย่างเลยเนี่ยมันแป๊บๆเหมือนเดิมไม่มีอะไรมาเพิ่มเลยอันนี้เหมือนเดิมเป๊ะ แล้วก็ไอ้ตรงนี้ก็ไม่มีนะทุกคนอันนี้มันเป็นไอ้นี่อยู่แล้วเป็น cosmetic อยู่แล้วเนี่ยไหมปะ seed ที่จะมีก็จะมี seed มาเพิ่มอีกหนึ่งอัน mandrake สามารถ craft ได้แล้วทุกคนในบ้านใช้ carrot seed แล้วก็ผลของbeanstalk แล้วก็ไข่เอามา craft เจ้า mandrake ได้เหมือนกันนะทุกคนนะอันนี้นี่ seed เหมือนกันนะอย่างอื่นก็เหมือนเดิมนะทุกคนนี่และอีกหนึ่งอย่างก็คือที่เพิ่มมาตรงนี้เลยนะ ก็คือสังเกตมองจากด้านบนเลยนะตรงนี้จะเหมือนเดิมนะที่เพิ่มมาก็จะมี Event Lantern ก็คือเป็นตะเกียงที่เราสามารถ teleport ไปตรงจุดตรงกลางที่เป็นอีเวนต์ได้ อันนี้ค่อนข้างดีนะ Apple 1ผลแล้วก็ Recall ที่เป็นกุญแจที่เรา warp ไปตรงเนี้ย1อันก็กับเงิน 350K นะทุกคนก็ craft ได้เลยใช้เวลา craft 10 วิเองนะ เร็วมาก อันที่ 2 ก็คือเป็นอันนี้สเปรย์ mutation ของ fairy นะอันนี้สเปรย์ glimmering Craft หนึ่งครั้งจะได้ 3 สเปรย์นะทุกคนก็ใช้ seed ของใช้สเปรย์ cleaning spray tulip seed แล้วก็ daffodil seed แล้วก็ผลมะม่วง 1 ผลแล้วก็ 1 ล้านนะ ก็ง่ายๆนะทุกคนอย่างอื่นก็เหมือนเดิมไม่มีอะไรเพิ่มเติมเห็นปะแค่นี้เองนี่เป็นส่วนที่ 2 นะทุกคน ไปเดี๋ยวเราไปดูอีเวนต์ส่วนที่3ไปที่กว่าทุกคนอีเวนต์หลักของกิจกรรมนี้แล้วกิจกรรม fairy ซึ่งอยู่ตรงกลางน้องๆก็คงจะสังเกตแล้วแหละ คือในส่วนนี้ก็คือจะคล้ายๆกับกิจกรรมของไอ้เจ้าเขาเรียกอะไร ทุกคนกิจกรรมเซนเนาะเดี๋ยวเรามาดูตรงนี้กันก่อนดีกว่านี่ตรงนี้คล้ายๆกิจกรรมเซนผสมกับกิจกรรมผึ้งนะทุกคนเนาะซึ่งทุกๆ ต้นชั่วโมงของชั่วโมงนั้นๆนะทุกคนเป็นเวลา 10 นาที ก็จะมีพวกตัว fairy บินไปตามฟาร์มเรา แล้วก็ไปให้สถานะเหมือนสถานะผึ้ง mutation ของผึ้งพวก honey เลยนะทุกคนเนาะเหมือนกันเป๊ะๆเลยนะ แล้วก็ตรงนี้เราก็สามารถอัปเกรดเขาได้ด้วยนะ นี่เราสามารถให้ดูนะทุกคนนะ นี่นี่อันนี้เลยนี่นี่นี่ตรงนี้เลย อันแรกก็คือ Glimmer Multiplier เราสามารถอัปเกรดอันนี้เพื่อจะให้สถานะ ซึ่งสมมุติว่าถ้าเราสถานะ R Glimmer นะทุกคนสถานะที่ fairy เอาไปติดผลไม้เราอย่างเงี้ย มันคูณสมมติคูณ1เราอัพตรงนี้มาเพิ่มอีกก็เป็น 1.1 1.2 1.3 อะไรอย่างเงี้ยขึ้นไปเรื่อยๆเรื่อยๆเรื่อยๆนะโดยใช้สกุลเหรียญของ fairy กิจกรรมนี้แหละเดี๋ยวเราจะพี่บอกวิธีหานะทุกคนนะ อัพครั้งหนึ่งก็ขึ้นไปเรื่อยๆนะทุกคนเป็นแบบนี้ ส่วนที่ 2 ก็เป็น roaming fairy spawn amount คือเป็นจำนวนของ fairy spawn นะทุกคนเนาะนี้นะ ถ้าจำไม่ผิดน่าจะเป็นประมาณนี้นะทุกคน ส่วนอันที่ 3 ก็คือเป็น Fairy Event Duration เป็นการจำนวนเวลาของกิจกรรม Fairy สมมุติว่าต้นชั่วโมงจะมีแค่ 10 นาที อัพขึ้นมาได้ใช้ตรงเนี้ยเหรียญอันเนี้ย 2,500 แต้ม อัพขึ้นมาก็เป็น 11 นาที อย่างนี้จะเพิ่มมา 1 ช่องต่อ 1 นาทีนั่นเองนะทุกคน อันนี้จำนวน fairy ก็คือจำนวนตัวที่เขาเกิดนะทุกคนนะ อันนี้จะเป็นจำนวนตัวที่เขาเกิด ถ้าอันนี้ซ้ำกับอันนี้อธิบายงงๆไปขออภัยด้วยนะ แต่เนี่ยเขาบอกว่าตรงเนี้ยถ้าเราอยู่ตรงเนี้ยมันจะมีเกิดแค่ 3 ตัว ถ้าเราอัพขึ้นมาอีกอ่ะมันจะเป็น 4 ตัว 5 ตัว เดี๋ยวเรากลับมาย้อนดูกันดีกว่านะทุกคน ถ้าเกิดยังไงเดี๋ยวถ้ามีแต้มพอนะป้าเดี๋ยวเรามาดูส่วนตรงนี้กันดีกว่า ตรงนี้เลยที่พี่บอกว่าเหมือนกิจกรรมเซน part 2ก็คือวันนี้เราจะต้องเอาผลไม้มาส่งให้เขา แล้วเราจะเลือกของรางวัลได้นะทุกคน ตอนนี้ต้องการ daffodil ติดสถานะ Glimmering 1อันนะทุกคน ตอนเนี้ยตะกี้สังเกตพี่ไป craft สเปรย์มาให้แล้วใช่ไหมเพราะว่าพี่เพิ่งจะเข้ามาพี่ก็เลยมาไม่ทันนะทุกคนมันยังไม่ถึงต้นชั่วโมงนี่ไง พี่มาทำการปลูกผลไม้หมดแล้ว มีทั้งแครอท มีทั้งมะเขือเทศ มีทั้งทิวลิป daffodil มีฟักทองมีมะม่วง มีสตรอเบอรี่ มีทุกอย่างเลยนะเขาจะเอาผลไม้ที่อยู่ใน seed shop นั่นเองนะทุกคนก็ไม่ได้ยากอะไรนะ บางอย่างก็อาจจะมีเป็นแบบว่า seed อันที่ 2 ที่เราจะต้องปลดล็อกอีกฝั่งหนึ่งที่เราบอกว่าเอาอาหารไปให้เขาด้วยนะ แต่ก็จะมีเป็นสุ่มๆออกมานะ ตอนนี้เดี๋ยวเรามาลอง daffodil กันดีกว่าทุกคนเนาะจะลองให้น้องๆดูกันก่อน เพราะว่า daffodil นี่น่าจะง่ายสุดแล้วเดี๋ยวเราเอาสเปรย์สังเกตถ้าน้องๆเห็นสกีนะน้องๆจะเห็นว่าพี่ craft สเปรย์มาใช่ไหม เดี๋ยวขอหานิดนึงนะทุกคนสเปรย์อันไหนเอ่ยอันไหนเอ่ยอันไหนไหนไหนนี่ Glimmering spray เห็นปะเขาบอกเอา daffodil ใช่ไหมเราฉีดไปเลยปั๊บเข้าให้เห็นปะเราฉีดไปแล้วเราก็เก็บเข้ามานะง่ายๆนะทุกคนนี่เห็นปะนี่อันนี้มันเป็นวิธีทางลัดนิดนึงสมมติว่าถ้าอย่างที่บอกถ้าเกิดพี่มาไม่ทันไงตอนช่วงมันยังไม่ถึงต้นชั่วโมงไงก็เลยไม่ได้นะทุกคนก็เดี๋ยวเราจะลองเอา daffodil มาให้เขาก่อนนี่ไง daffodil ติด Glimmering เห็นปะจะเป็นวิบวับวิบวับอย่างนี้เลยนะทุกคนก็เดี๋ยวจะลองเอามาให้เขาดูนะนี่เห็นปะก็บอก offer plant ไปนะอันนี้เป็นการเอาให้ส่งทีละหนึ่งอันนะทุกคนก็ส่งไป offer plant อันนี้ไปเลยอ่ะปั๊บเห็นปะพอส่งปุ๊บมันจะมีระดับ 5 ขั้นทุกคน ถ้าครบ 5 แล้วเราก็จะต้องใช้ในการรีเราใช้แต้มตรงนี้รีก็ได้ใช้ Robux รีอ่ะแล้วก็เลือกของรางวัลได้เห็นปะเราสามารถเลือกแต้ม fairy เลือกของตกแต่งที่เป็นไฟ fairy แล้วหรือจะเป็น seed pack นะ แต่พี่จะขอเอาอันนี้มาก่อนดีกว่า เดี๋ยวเราจะต้องใช้อันนี้เป็นในการทำการรีนะ ต่อไปเห็นปะสังเกต daffodil อีกแล้วทุกคนเห็นปะเดี๋ยวเราเขาผ่านไปก่อนดีกว่า offer all plant หรืออันนี้ก็ได้มันเหมือนกันนี่ไปให้ทั้งหมด อันนี้เป็นให้อันเดียวนะทุกคนแต่เมื่อกี้เรามีอันเดียวเราก็เลยไม่มีปัญหาอยู่แล้ว อันที่2เป็นการเช็คว่าเขาต้องการอะไรกดเข้ามาด้านในก็ได้นะ ถ้าเกิดใครอ่านแล้วตัวหนังสือมันเล็กมากดเข้ามาด้านในหรือใช้ skip 59 Robux ก็ได้นะ ถ้าใครมีเงินก็จัดไปนะทุกคนนะ หากล่องหาไข่หาอะไรอย่างเงี้ยแน่เดี๋ยวเรามาดูของรางวัลกันดีกว่า tier ที่ 1 ก็คือเรามีโอกาสได้ไอ้พวกนี้เลยทุกคนมีทั้ง seed pack นี่ seed pack ตรงนี้อ๋อลืมบอกไป seed pack จะมี seed pack มาใหม่ด้วยนะนี่ตรงนี้เลยตรงนี้เลย นี่มีประมาณ5 6ชนิด6ชนิดเห็นปะก็มี Sunbulb มี Glowthorn มี Light Shot มี Barrier Rose มี Spirit Flower แล้วก็อันนี้จำชื่อไม่ได้นะอันนี้ไม่ค่อยมั่นใจว่าเขาชื่ออะไรนะทุกคนแต่น่าจะเป็น 0.5%นะเพราะมันเป็นคล้ายๆปีก fairy นะอันเมื่อกี้มันดูมันก็ไม่เห็นนะทุกคนก็ประมาณนี้เลยมาเดี๋ยวเรามาดูของรางวัลกันต่อดีกว่าของรางวัลที่เหลือก็จะเป็นอย่างที่บอกมีสเปรย์ดูคล้ายๆกิจกรรมผึ้งมากเลยนะนี่ของตกแต่งก็รู้กันอยู่แล้วจะมีจำนวนเปอร์เซ็นต์บอกนะว่าได้เท่าไหร่นะส่วนจะเป็น tier 2ก็จะมีของมาเพิ่มก็คือที่มีเพิ่มมาก็จะมีอันนี้เลยมีไข่นะทุกคนนี่มีไข่มาเพิ่ม1อันนะแล้วก็จะมีสเปรย์มาให้ด้วยเห็นปะสเปรย์ mutation ที่ไป craft กันตะกี้นะมีให้มาด้วยระดับที่3ก็เหมือนเดิมแต่จะเพิ่มมาก็คือเป็น pet shard อันนี้ทำให้สามารถ pet เราสัตว์เลี้ยงเราอะเป็นสามารถให้สถานะ glimmering ได้นะทุกคนก็จะมีเพิ่มมาอันนี้ด้วยนะไข่ก็ยังเหมือนเดิมส่วนไข่ก็จะเป็นไข่พวกอันนี้นะทุกคนเป็นไข่ ladybug ก็คือเป็นเต่าทองแล้วไข่ pixie pixie ก็เป็น fairy ตัวน้อยเนาะอันนี้เป็นตัว ant ก็คือเป็น devil ตัวน้อยๆนะตัว ant มันถ้าเกิดใครเล่นเกมอื่นก็น่าจะพอรู้แล้วก็อันนี้เป็น Glimmering Sprite อันนี้น่าจะเป็นตัวที่ให้สถานะ glimmering นะทุกคนส่วนอันสุดท้าย 1% นี่คือ Cockatrice นะทุกคนอันนี้เรื่องสัตว์เลี้ยงนี่พี่ยังไม่ขอ แนะนำหรือว่าอธิบายดีกว่าเพราะยังไม่ค่อยมีนะยังไม่รู้ว่ามีตัวอะไรมาบ้างนะทุกคนมีสถานะอะไรบ้างนะอันนี้เป็นการคาดเดานะทุกคนนะเพราะว่าฟังดูจากชื่อเขาแล้วเนี่ยน่าจะเป็นอันนี้น่าจะใช่นะโอเคประมาณนี้อันสุดท้ายหรือเปล่าอันสุดท้ายอันสุดท้ายอันนี้สุดท้ายจะดีนิดนึงจะได้ผลไม้พิเศษ Aurora Vine นะทุกคนเป็นคาถาผลออโรรานะทุกคน ส่วนตัวพี่ก็ยังไม่ได้เหมือนกันนะถ้าได้เดี๋ยวเราอาจจะได้มาลองรีวิวและปลูกกันไม่รู้ว่าอยู่ระดับไหนเหมือนกันนะทุกคนก็จะประมาณนี้เลยมาเดี๋ยวพี่จะลองไปเก็บมาอีกหนึ่งรอบอาจจะใช้ Robux ทำให้มันเสร็จไปเลยดีกว่าเดี๋ยวพี่จะพาน้องๆไปดูเนาะ ไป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 เพราะว่ามันแค่59 Robux เราพอมีอยู่ไงทุกคน เดี๋ยวขอไปเก็บกันหน่อยมาเดี๋ยวเราไปฉีดกันที่ซึ่งหนึ่งรอบอันไหนที่เราจะทำเองได้เราก็จะทำนะทุกคนถ้าไหนแล้วไม่นั่นเราไม่รีบเดี๋ยวเราก็ค่อยรอสักอันนี้ดีกว่าเดี๋ยวขออนุญาตฉีดอีกหนึ่งรอบนี่ไงเอาอีกหนึ่งรอบเราจะทำสัก5 quest นะหลังๆอาจจะต้องใช้ Robux skip นะทุกคนเพราะว่าไอ้พวกนี้เนี่ยมันบางทีมันเอา 2-3 ผลเนี่ยเราก็ยังไม่มีสเปรย์เดี๋ยวต้องไปทำสเปรย์ทิ้งๆไปด้วยเพราะว่าถ้าเกิดรอให้มันสุ่มอย่างเงี้ยแล้วเรายัง เขาเรียกอะไรมันไปสุ่มไม่ได้ผลหรืออะไรที่เราอยากได้นะครับสเปรย์เอาก็ได้นะทุกคนครับครั้งหนึ่งก็ใช้ได้หลายรอบเหมือนกันนะประมาณ3รอบมาเรามาส่งอีกหนึ่งรอบปั๊บเขาให้อ่ะ offer plant ไปเรียบร้อยเห็นปะก็เอาของรางวัลได้เลยเลือกเอาได้เลยรอบนี้พี่จะเอาเป็นไข่ดีกว่าเห็นป่ะทุกคนเห็นป่ะนี่อันดับที่2รอบต่อไปก็คือเขาใช้อันนี้นะทุกคนใช้แตงโมกับฟักทองเห็นป่ะแต่ว่าพี่ไม่มีนะเดี๋ยวเราจะไป craft สเปรย์เพิ่มดีกว่า ก็เดี๋ยวเราจะรอดูสักแป๊บนึงสเปรย์ครับไม่นานนะทุกคนครับประมาณ2นาทีนะเดี๋ยวพี่จะพาน้องๆมาดูนี่อันนี้เลย ก็อันนี้นี่สเปรย์อันนี้นี่ไงมันจริงๆแล้วมันง่ายๆนะเดี๋ยวเราพี่ craft แป๊บหนึ่งเดี๋ยวเราตัดไปตรงนู้นกันเลยดีกว่าเนาะทุกคนเนาะ ทิวลิปแล้วก็ daffodil อันนี้อันนี้ seed นี่พี่ก็ไม่ได้ซื้อเหมือนกันนะเพราะว่าอย่างที่บอกพี่เพิ่งจะไปทำธุระแล้วเพิ่งจะกลับมาพอดีไงน้องๆก็นี่ไง อ๋อนี่อ๋อมันเป็นแมงมะม่วงน้ำโอเค2 นาทีเดี๋ยวผมพี่ขออนุญาตรอสักหนึ่งรอบนะทุกคนนะเดี๋ยวเรากลับมาตอนอีกทีเวลาเขา craft เสร็จแล้ว
A few moments later.
มาทุกคนตอนนี้เราน่าจะ craft กันเสร็จแล้วแหละเดี๋ยวเรามาทำกันต่อกันดีกว่ามานี่แหละ3อันแล้วเดี๋ยวพี่จะขออนุญาต craft ทิ้งไว้สักหนึ่งอันดีกว่าอันนี้มันเป็นวิธีการ craft ด้วยเพราะว่าเราเป็นการเร่งรีบไงทุกคนถ้าใครเร่งรีบก็ craft แบบนี้ได้นะจริงๆแล้วแนะนำเลยนะเพราะว่าไอ้สเปรย์นี่ทุกคนก็คงจะมีกันอยู่แล้วแหละก็เดี๋ยวพี่ craft ไว้อีกดีกว่านี่เห็นปะส่วนไอ้ตัว warp ไอ้ตะเกียง warp อะจริงๆแล้วมันไม่ค่อยจำเป็นนะทุกคนเราเดินเอาก็ได้นะถ้าเคยใครขยันใครไม่ขี้เกียจก็เดินเอาได้นะทุกคนก็ส่วนตัวพี่ก็เดินดีกว่านะนะครับอันนี้ดีกว่าพอจะมีประโยชน์มากกว่านะทุกคนไปเดี๋ยวเราไปตรงกลางกันนิดนึงเดี๋ยวเราไปฉีดไปตรงสวนเราดีกว่าเราลืมไปเดี๋ยวเราไปขออนุญาตไปฉีดไอ้เจ้าตัวนี้นิดนึงเดี๋ยวเราจะทำให้น้องๆดูไปเลยจนถึงระดับที่5กันเลยดีกว่าทุกคนระดับสุดท้ายเพราะว่าเราจะดูกันซิว่าเวลาเราทำเสร็จแล้วอย่างเงี้ยเราจะได้อะไรนะทุกคนเพราะว่ามันจะมีอะไรได้บ้างของรางวัลอย่างที่บอกไปนะมาได้ฉีดได้ไปก่อน1 2โอเคเรียบร้อยเรามาเก็บกันเลยดีกว่านี่กลุ่มมาริ่งแล้วก็อันนี้อย่าเก็บผิดนะทุกคนนะเก็บผิดก็ไม่มีปัญหาเราก็ปลูกใหม่ได้นะแต่เขาอันนี้ดีกว่าง่ายดีนี่อยู่ตรงนี้เลยมาเดี๋ยวเรามาส่งตรงนี้ ฟักทองใช่ไหมเดี๋ยวเรามาเอา watermelon ก่อน watermelon ตรงนี้แล้วก็ offer ไป ปั๊บเข้าให้แล้วก็อีกอันนึงแล้วก็เป็นฟักทองเนาะเมื่อกี้เอา watermelon ใช่ไหมแล้วก็ pumpkin อันนี้เรียบร้อยเห็นป่ะ offer ไปเรียบร้อยเห็นป่ะของรางวัลได้อีกแล้วทุกคนเราก็เลือกได้เลยเนี่ยอันนี้มันไม่ค่อยดีถ้าใครอยากได้แพ็คก็เอาแพ็คไปนะถ้าเกิดใครอยากได้แต้มก็เอาแต้มนะจริงๆแล้วเอาของมาส่งมันก็ได้แต้มสามารถ reroll ได้นะทุกคนเรามาลองกันดูไหมลองดูสักหนึ่งรอบลองดูดูซิมันจะมีของอะไรดีหรือเปล่าฮะลองดูดิป่ะ เห็นป่ะนี่สามารถรีของรางวัลได้ด้วยนะเฮ้ยได้ไข่เอาไข่ดีกว่าทุกคน <laughs> โกโก้กับเห็ดเดี๋ยวเราไปยิงโกโก้กับเห็ดกันดีกว่าทุกคนเราเหลือสเปรย์อีก2อันพอดีพี่ปลูกไว้หมดแล้วทุกอย่างเลยนะแนะนำให้ปลูกผลไม้หรือผักแนะนำให้ปลูกไว้ที่อยู่ใน seed แนะนำให้ปลูกทุกอย่างเลยนะทุกคนนี่เห็นป่ะตรงนี้เลยง่ายดีนะทุกคนเอาอย่างนี้เลยง่ายดีดีกว่านี่แล้วก็อันนี้เดี๋ยวขออนุญาตเก็บนิดนึงนะ อันไหนดีอันไหนดี มันดูยากอะทุกคนเฮ้ยไม่ใช่สิ นี่โอเคเก็บผิดนิดนึงโกโก้ส่วนโกโก้ก็เดี๋ยวขออนุญาตฉีดนิดนึงถ้าแถวนี้แหละมันมีโกโก้อยู่พี่นี่พี่ปลูกก็อยู่นี่อันนี้ เห็นว่าทุกคนง่ายมากแล้วทุกคนกิจกรรมนี้รู้สึกว่าจะง่ายนะ นี่เห็นว่าได้แล้วก็ถ้าใครมีเวลาก็ craft สเปรย์ไว้เยอะๆแล้วก็เอามาทำอย่างนี้เอาก็ได้นะทุกคนปลูกไว้แล้วก็ craft ไปเรื่อยๆนะเห็นป่ะไม่ได้ยากเท่าไหร่นะทุกคนเห็นป่ะนี่เห็นป่ะ mushroom อันนี้เห็ดอันนี้นี่เลยใส่ป่ะ Offer all ก็ได้นะจริงๆแล้วอะเห็นปะเนี่ยถ้า offer all มันจะเอาของที่เราต้องการ quest ให้ไปหมดเลยเห็นปะ ง่ายมากอันนี้เราไม่ต้องการใช่ไหมเราเอานี้ดีกว่าง่ายดีเห็นปะนี่ปั๊บเห็นปะก็ได้แพ็คเหมือนกันนะทุกคนส่วนอันสุดท้ายเนี่ยมันเป็นอันระดับที่4เลยแหละพี่น่าจะไม่มีสเปรย์ละเพราะว่าพี่ไม่มีอันนี้ด้วยมันได้จาก seed pack ทุกคนอันนี้ seed ใหม่เห็นปะเดี๋ยวเราจะทำการ skip ไปเลยดีกว่าอันนี้ให้น้องๆดูกันดีกว่าสุดท้ายนะเห็นปะ อย่างอื่นเรามีนะแต่ยังไงเราต้อง skip อยู่ดีเพราะเรายังไม่มีของจากใน seed pack ไงนี่กดไปเลย เรียบร้อยเห็นปะ นี่ไงว่านี่ไงดวงดีมากเลยน้องๆเอ้ยได้ Aurora Vine ซึ่งแบบนี้เราสามารถใช้แต้มในการรีด้วยเดี๋ยวเราดีเดี๋ยวพี่ค่อยมาทำทีหลังนะทุกคนไปเดี๋ยวขอก่อนที่เราจะทิ้งท้ายกันไปเดี๋ยวพี่พาไปดูดีกว่าตรงนี้ตรงนี้ตรงนี้เดี๋ยวเราพาน้องๆมาอัพกันสักนิดนึงเพราะว่าอย่างที่บอกไปกันที่นี่เป็นการอัพ1ครั้งใช้เหรียญตรงนี้เห็นป่ะเหรียญเราลดไปเห็นป่ะคูณ 1.1 แล้วเห็นป่ะทุกคนเห็นป่ะนี่เห็นป่ะแล้วก็อันนี้เป็นการroaming fairy spawn เป็นการ เวลาเกิดน่าจะเป็นเวลาเกิดนะทุกคนเนี่ยนี่เห็นป่ะอัพขึ้นไปนิดนึงเป็น4แล้วเห็นป่ะอันนี้พี่ไม่ค่อยทราบเหมือนกันนะโรมมิ่งนี่คือไม่ค่อยอธิบายไม่ถูกกับทุกคนแต่คือน่าจะเป็นการเวลาจำนวนเกิดนั่นแหละเวลาโรมมิ่งของการเกิดนั่นแหละนะทุกคนอันนี้เป็น Fairy Event Duration เนี่ยอัพไปสมมุติว่าต้นชั่วโมงมันจะมีอยู่เวลาประมาณ10นาทีใช่ไหมก็เพิ่มเป็น11นาทีแล้วเห็นปะแล้วก็จำนวน Fairy ก็คือจำนวนตัวของ Fairy ที่เขาเกิดนะทุกคนเห็นปะอัพ1ขั้นจะเป็น4ตัวแล้วอีกอันนึงเป็น5ตัวเห็นปะเกิดต่อ1ครั้งอาจจะเกิดทั้งละ5ตัวเลยแล้ว5ตัวก็จะบินไปฟาร์มเราอะไรอย่างเงี้ยทุกคนอัพไปได้เรื่อยๆนะเนี่ยถ้าใครมีแต้มพอก็อัพไปเรื่อยๆได้เลยนะทุกคนนะกิจกรรมก็จะเป็นประมาณนี้ง่ายๆนะทุกคนไม่ได้ยากอะไรข้อมูลขาดตกบกพร่องอะไรต้องขออภัยไว้ด้วยนะทุกคนนะ โอเคทุกคน EP นี้ก็ต้องขอเอาไว้เท่านี้ก่อนดีกว่านะครับผมทุกคนหากทุกคนชอบคอนเทนต์แบบนี้ฝากกดไลค์กด Subscribe ให้ช่องเราด้วยนะแล้ว EP หน้าเราจะมาทำอะไรกันต่อหรือเราจะมาเล่นอะไรดีแล้วพบกันนะครับผมสำหรับคลิปนี้สวัสดีครับ